การมีเงินหรือรายได้มักเกิดจากการทำงานหรือการลงทุน ซึ่งต้องอาศัยความรู้ความพยายาม และการวางแผนที่ดีต่อไปนี้คือแนวทางและคำแนะนำสำหรับการเริ่มต้นหาเงิน พร้อมทั้งตัวอย่างงานที่คุณสามารถเลือกทำได้ หนึ่ง วิเคราะห์ตัวเองและหาความถนัด ทักษะที่มี คุณถนัดอะไรเช่นการเขียนการพูดการวิเคราะห์ข้อมูลหรือการทำงานฝีมือ ความชอบ งานที่คุณสนใจและทำได้นาน โดยไม่เบื่อเช่นงานเกี่ยวกับเทคโนโลยีศิลปะหรือการช่วยเหลือผู้อื่น ทรัพยากรที่คุณมี เงินทุนความรู้หรือเครือข่ายที่ช่วยสนับสนุนคุณได้ สอง ตัวเลือกงานที่สามารถเริ่มต้นได้ งานประจำ ทำงานในองค์กรหรือบริษัทที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณเรียนมาเช่นการตลาดบัญชี วิศวกรรม หากไม่มีวุฒิการศึกษาสูงอาจเริ่มจากงานบริการเช่นพนักงานร้านอาหาร พนักงานขายหรือคนขับรถส่งของ งานฟรีแลนซ์ หากมีทักษะเฉพาะเช่นการออกแบบกราฟิกการเขียนบทความหรือการเขียนโปรแกรมคุณสามารถรับงานอิสระผ่านแพลตฟอร์มอย่าง Upwork Fiverr หรือ Fastwork ธุรกิจส่วนตัว ขายสินค้าผ่านออนไลน์เช่น Shopee Lazada หรือ Facebook Marketplace เปิดร้านอาหารขนาดเล็กร้านกาแฟหรือขายของแฮนด์เมด งานด้านการลงทุน เรียนรู้เกี่ยวกับการลงทุนในหุ้นคริปโตเคอเรนซีหรืออสังหาริมทรัพย์ ระวังว่าการลงทุนมีความเสี่ยงคุณควรศึกษาให้ดีและเริ่มต้นด้วยเงินจำนวนน้อย สาม พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง เรียนรู้เพิ่มเติม เข้าคอร์สออนไลน์ หรือออฟไลน์ เช่นการพัฒนาทักษะด้านไอทีการสื่อสารหรือการตลาด สร้างโปรไฟล์ที่น่าสนใจ สร้างเรซูเม่หรือโปรไฟล์ออนไลน์ที่แสดงถึงความสามารถเช่น LinkedIn ปรับปรุงทัศนคติ คิดเชิงบวกมองหาโอกาสในปัญหาและฝึกความอดทน สี่ การบริหารเงินและการสร้างความมั่นคง จัดการรายได้ แบ่งเงินเป็นส่วนเช่นค่าใช้จ่าย การออม และการลงทุน ออมเงิน เริ่มจากออมเล็กๆ อย่าง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทุกเดือน ป้องกันความเสี่ยง ซื้อประกันชีวิตหรือประกันสุขภาพเพื่อเตรียมตัวรับมือกับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ลงทุนในระยะยาว การลงทุนในกองทุนรวมหรือหุ้นที่มีผลตอบแทนมั่นคงจะช่วยให้เงินงอกเงยในระยะยาว ตัวอย่างแผนสำหรับการเริ่มต้น หนึ่ง เริ่มจากงานพาร์ทไทม์หรือรายได้เสริม หากยังไม่มีทักษะมาก เริ่มจากงานง่ายๆ เช่นขายของออนไลน์รับจ้างทำงานทั่วไป หรือสมัครเป็นพนักงานส่งอาหาร สอง เรียนรู้ทักษะเพิ่มเติม ศึกษาทักษะที่เป็นที่ต้องการ เช่นการตลาดดิจิทัล การเขียนโค้ด หรือการออกแบบ สาม ตั้งเป้าหมายทางการเงิน ตั้งเป้าว่าจะเก็บเงินเดือนและเท่าไหร่และใช้เงินเพื่อลงทุนอย่างไร สี่ สร้างเครือข่าย เข้าร่วมกิจกรรมหรืองานสัมมนาที่เกี่ยวข้องกับงานที่สนใจ ห้า แนวคิดที่สำคัญ เริ่มต้นเล็กๆ ไม่จำเป็นต้องเริ่มจากสิ่งใหญ่ แต่ค่อยๆพัฒนาตัวเอง มองหาโอกาส สังเกตสิ่งรอบตัวเช่นปัญหาที่คนต้องการแก้ไข และสร้างงานหรือธุรกิจที่ตอบโจทย์ ไม่กลัวความล้มเหลว ล้มแล้วลุกใหม่เรียนรู้จากประสบการณ์ หากคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนและตั้งใจทำงาน คุณจะสามารถมีรายได้ และสร้างความมั่นคงทางการเงินได้ในที่สุด คนอายุ ห้าสิบ ที่ประสบความสำเร็จในการหาเงินมักมีประสบการณ์และมุมมองที่น่าสนใจเกี่ยวกับการสร้างรายได้ และการบริหารการเงินต่อไปนี้คือเคล็ดลับที่พวกเขาอาจอยากบอก หนึ่ง ลงทุนในตัวเองอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไรการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดคนที่ประสบความสำเร็จมักลงทุนเวลาและเงินในทักษะใหม่ๆ หรือความรู้ที่ช่วยเพิ่มมูลค่าให้ตัวเองเช่นการอบรมการอ่านหนังสือหรือเรียนรู้เรื่องการลงทุน สอง สร้างแหล่งรายได้หลากหลาย อย่าพึ่งพาแค่รายได้จากงานประจำควรมีแหล่งรายได้อื่น เช่นการลงทุนในหุ้นอสังหาริมทรัพย์ การเริ่มธุรกิจส่วนตัวหรือหารายได้จากความสามารถพิเศษ สาม บริหารการเงินอย่างรอบคอบ การออมและการวางแผนการเงินเป็นสิ่งสำคัญ คนอายุ ห้าสิบ ส่วนใหญ่มักเรียนรู้ที่จะควบคุม การใช้จ่าย และวางแผนการเงินให้มีเงินเก็บพอสำหรับอนาคต สี่ กล้าเสี่ยงอย่างมีเหตุผล การสร้างรายได้ต้องกล้าที่จะเสี่ยงแต่ต้องเป็นความเสี่ยงที่คำนวณได้เช่นการลงทุนในสิ่งที่มีข้อมูลสนับสนุนและไม่ลงเงินทั้งหมดในสิ่งเดียว ห้า มองหาโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็น ประสบการณ์ช่วยให้พวกเขามองเห็นโอกาส ในสถานการณ์ที่คนอื่นมองข้ามเช่น การจับกระแสเทรนด์ใหม่ๆ หรือพัฒนาสิ่งที่ยังไม่มีในตลาด หก เครือข่ายคือทรัพย์สิน การมีเครือข่ายที่กว้างขวางและมีคุณภาพ ช่วยเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นในแง่การงานหรือการลงทุน เจ็ด ทำสิ่งที่รักและถนัด คนที่เก่งในการหาเงินมักทำสิ่งที่พวกเขารัก และถนัดทำให้สามารถทุ่มเท และสร้างรายได้อย่างมีประสิทธิภาพ แปด เรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีต ประสบการณ์ช่วยให้พวกเขารู้ว่าอะไรควรทำและไม่ควรทำพวกเขาจะไม่ซ้ำรอยเดิม และนำบทเรียนเหล่านั้นมาปรับปรุงแผนการในอนาคต การใช้เคล็ดลับเหล่านี้ร่วมกับความขยันและการมองการไกลจะช่วยให้คนทุกวัยเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้ที่มั่นคงและยั่งยืน การทำให้คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ประสบความสำเร็จไม่ใช่เรื่องง่ายแต่มักมาจากการปรับตัวและการทำสิ่งที่คนส่วนใหญ่มักมองข้าม ต่อไปนี้คือ เจ็ด ข้อที่คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มักทำเพื่อประสบความสำเร็จ พร้อมยกตัวอย่าง หนึ่ง การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มักมีการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน และสามารถวัดได้เช่นการตั้งเป้าหมายทางการเงิน หรือเป้าหมายในชีวิตส่วนตัวเช่นอีลอน มัสก์ที่ตั้งเป้าหมายในการพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศให้สำเร็จกับ SpaceX หรือการทำให้ Tesla เป็นผู้นำในตลาดรถยนต์ไฟฟ้า สอง การพัฒนาตนเองตลอดเวลา คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มักมุ่งมั่นในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองเช่น บิล เกตส์ ที่ยังคงอ่านหนังสือ และเรียนรู้ทุกวันแม้เขาจะประสบความสำเร็จแล้ว สาม การจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ รู้จักการจัดลำดับความสำคัญ และใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุด เช่น วอร์เรน บัฟเฟตต์ที่ใช้เวลาหลายชั่วโมงในการอ่านหนังสือ และวิเคราะห์ข้อมูลการลงทุน สี่ ความสามารถในการตัดสินใจอย่างรวดเร็วและเด็ดขาด คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มักจะตัดสินใจอย่างมั่นใจ และไม่ลังเลเช่น สตีฟ จ็อบส์ ที่ตัดสินใจอย่างรวดเร็วในการเปลี่ยนแปลง และพัฒนาผลิตภัณฑ์ของ Apple อย่างต่อเนื่อง ห้า การเผชิญกับความล้มเหลวและเรียนรู้จากมัน ความล้มเหลวมักเป็นส่วนหนึ่งของการประสบความสำเร็จคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มักมองว่าความล้มเหลวเป็นบทเรียนที่สำคัญ เช่นไมเคิลจอร์แดนที่ถูกตัดออกจากทีมบาสเกตบอลในช่วงวัยรุ่นแต่ก็กลับมาเป็นหนึ่งในนักบาสเกตบอลที่ดีที่สุดในโลก หก การมองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองข้าม คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มักจะมองหานวัตกรรมและโอกาสที่คนส่วนใหญ่ไม่เห็นเช่นโอปราห์วินฟรีที่สามารถสร้างแบรนด์และเครือข่ายสื่อของตัวเองจากการเริ่มต้นที่ไม่ดี เจ็ด การรักษาความสัมพันธ์ที่ดี ความสำเร็จของคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มักเกี่ยวข้องกับการสร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่ดีเช่น ริชาร์ด แบรนสันที่สร้างธุรกิจหลายแห่งโดยการให้ความสำคัญกับพนักงานและลูกค้ารวมถึงการสร้างเครือข่ายที่แข็งแกร่ง การทำตามหลักการเหล่านี้ไม่ได้การันตีความสำเร็จทันทีแต่เป็นสิ่งที่สามารถช่วยให้บุคคลมุ่งไปสู่ความสำเร็จได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นในระยะยาว